สวัสดีค่ะ วันนี้ครูตาลขออนุญาตพานักเรียนไปสรุปความรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของเทคโนโลยีอวกาศกันว่าแต่เอ๊ะอวกาศกว้างใหญ่เหลือเกิน แล้วก็มีสิ่งต่างๆที่ล่องลอยอยู่ในอวกาศเยอะแยะมากมาย เราจะไปพูดถึงเรื่องอะไรของ ประโยชน์ของเทคโนโลยีเทคโนโลยีอวกาศกันดีนะคะสำหรับประโยชน์ของเทคโนโลยีอวกาศที่ใกล้ตัวนักเรียนที่สุดเลยนะคะ เราก็จะไปพูดกันถึงในเรื่องของ ดาวเทียมนั่นเองนะคะ อ่ะ ดาวเทียมที่จะเจอบ่อยๆในเนื้อหาประเด็นหลักๆ ไม่ว่าจะเป็นการสรุปเนื้อหาการเรียนในหนังสือเรียนหรือว่าแม้กระทั่งการสอบเข้ามัธยมก็ตามนะคะ ก็จะมีอยู่ไม่กี่ประเภทหรอกที่นักเรียนจะต้องรู้จักไปดูประเภทแรกกันเลยค่ะสำหรับดาวเทียมสื่อสารค่ะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วใช่ไหมดาวเทียมสื่อสารก็ใช้ในการสื่อสารนี่แหละ ใช้รับสัญญาณข้อมูลภาพและเสียงจากสถานีโทรทัศน์ เพื่อให้สามารถถ่ายทอดสัญญาณโทรทัศน์ไปได้ทั่วโลกเลย แต่ว่าเจ้าสัญญาณโทรทัศน์ที่ถ่ายทอดไปทั่วโลกเนี่ย มันก็ไม่ใช่ดาวเทียมดวงเดียวนะ ก็จะต้องมีหลายๆดวงนะคะที่ใช้ในการถ่ายทอดสัญญาณสำหรับสื่อสารนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ประเทศไทยและประเทศใกล้เคียงเนี่ย ก็จะใช้ดาวเทียมไทยคมนั่นเองค่ะ ดาวเทียมประเภทถัดมาค่ะ คือดาวเทียม ระบุตำแหน่งนะคะ เรียกว่าดาวเทียมกำหนดตำแหน่งหรือทิศทางอ๋ออันนี้จะทำให้เรารู้ว่าอะไรเนี่ยอยู่ตรงไหนเป็นการระบุตำแหน่งของโลกที่แม่นยำนะคะ ใช้เป็นระบบนำทางเพื่อบอกตำแหน่งและนำทางไปสู่จุดหมายที่ต้องการได้ โดยอาศัยข้อมูลจากดาวเทียมกำหนดตำแหน่งหรือทิศทางร่วมกันมากกว่าสามดวงขึ้นไป เพื่อให้เกิดความแม่นยำนั่นเองนะคะ มีกล้องหลายๆตัวช่วยกันสอดส่อง เอ คุ้นๆไหมว่าดาวเทียมเนี้ยใกล้ชิดกับนักเรียนเนี่ยเรื่องอะไรเคยใช้หรือเปล่า ลองมาตอบกันดูนะคะ สำหรับดาวเทียมประเภทถัดมาค่ะ ดาวเทียมสำรวจทรัพยากร ทรัพยากรคืออะไรล่ะ ทรัพยากรก็คือสิ่งที่มีตามธรรมชาติที่เป็นสิ่งแวดล้อมที่เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มันมีอยู่บนโลกและเราอ่ะควรจะต้องอนุรักษ์มันไว้ เราก็จะต้องมีการสำรวจค่ะว่ามันเหลือน้อยเหลือมาก มีใครแอบบุกรุก มีใครแอบไปทำลายหรือเปล่า เจ้าดาวเทียมประเภทนี้นะคะ จะใช้สำรวจพื้นที่ในภารกิจต่างๆ เขาจะมีภารกิจที่เขาจะต้องทำให้สำเร็จได้ให้ได้นะคะ สำรวจทรัพยากรเพื่อวางแผนการพัฒนา และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมยกตัวอย่างเช่น เวลาบอกว่ายกตัวอย่างอะนะ แอบบอกเลย มันชอบออกข้อสอบก็เลยยกตัวอย่างมาให้นะคะ เช่นดาวเทียม ทีออส หรือดาวเทียมไทโชตนั่นเองนะคะ สำหรับดาวเทียมประเภทถัดมาก็คือ ดาวเทียมดาราศาสตร์ ว้าว ก็แน่สิ ดาวเทียมก็ต้องเกี่ยวข้องกับดาราศาสตร์ เอ๊ะ แล้วมันใช้ทำอะไรนะคะ ใช้ศึกษาลักษณะทางกายภาพของวัตถุในอวกาศ เพื่อนำข้อมูลมาวิเคราะห์การเคลื่อนที่ของวัตถุต่างๆ เช่น ดาวเทียมไวส์ ดาวใช้ศึกษาการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์น้อยที่อาจพุ่งชนโลก อุ่ย นะคะ ดังนั้นดาวเทียมดาราศาสตร์เนี่ยจะไม่ส่องลงมาบนโลกเหมือนกับดาวเทียมอื่นๆเนาะ แต่จะส่องไปรอบๆโลก เอาเป็นว่าทำหน้าที่คล้ายๆกับ กล้องวงจรปิดก็แล้วกัน คอยดูแลไม่ให้มี วัตถุอื่นๆในอวกาศเข้ามาบุกรุกโลกของเรานะคะ สำหรับดาวเทียมต่างๆเนี่ยยังไม่หมดแค่นั้น ยังมีดาวเทียมอุตุนิยมวิทยา เขารู้ได้ยังไงล่ะว่าพรุ่งนี้ฝนจะตก เขารู้ได้ยังไงล่ะว่าอีกสองวันนะแดดจะออก ก็เพราะว่าดาวเทียมตัวนี้ค่ะ มีหน้าที่ในการส่งข้อมูลภาพถ่ายและสัญญาณจากนอกโลกลงมาสู่พื้นดิน เพื่อติดตามดูลักษณะของเมฆที่ปกคลุมโลก การก่อตัว การเคลื่อนตัวของพายุ การวัดอุณหภูมิบนโลกหรือชั้นบรรยากาศ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ค่ะ นักพยากรณ์อากาศเนี่ย เขาจะนำข้อมูลที่ได้จากดาวเทียม มาวิเคราะห์ มาเข้าโปรแกรม มาคำนวณให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็รายงานเป็นสภาพอากาศออกมานะคะ ซึ่งเราก็มักจะเรียกกันว่าการพยากรณ์อากาศนั่นเอง ว่าแต่เอ๊ะ เขาก็คำนวณแล้วเข้าโปรแกรมแล้ว ทำไมถึงเรียกว่าพยากรณ์ เพราะสภาพอากาศสามารถแปรปรวนและเกิดความคลาดเคลื่อนได้ตลอดนะคะ เราใช้คำว่าพยากรณ์ เพราะว่ามันอาจจะถูกหรืออาจจะผิดก็ได้ แค่เป็นแนวโน้มว่าน่าจะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ และเหล่านี้ค่ะก็คือดาวเทียมต่างๆที่นักเรียนควรรู้จัก เพราะว่าเป็นประโยชน์จากการใช้เทคโนโลยีอวกาศ ดาวเทียมเหล่านี้อยู่นอกโลกนะ แต่ก็จะอยู่รอบๆโลกของเรา แล้วก็ทำงานตามหน้าที่ที่มนุษย์เนี่ย โปรแกรมไว้ให้มันทำ อย่าลืมไปทบทวนเยอะๆแล้วมาฝึกทำข้อสอบกันนะคะ